สวัสดีครับ ผมออฟรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีรถเก๋งผ่อนงวดถูกมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ร้านของเรานะครับ เปิดขายรถยนต์มา สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ การันตีเรื่องคุณภาพ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเรามั่นใจได้แน่นอนนะครับ ท่านได้รถที่ไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ออกรถกับเราไปแล้วครับ ตรวจพบว่ามีอุบัติเหตุนะครับ เรายินดีรับคืนและแถมค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทกันไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ฟรี ส่งมอบรถให้ฟรีนะครับ ซื้อรถกับเรามั่นใจได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้วยคุณภาพเราการันตีเรื่องประสบการณ์ของเราแน่นอนนะครับ คันที่ผมจะเสนอนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้เงินรับรถเพียง ห้าพัน บาท ผ่อนงวดเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถยนต์มือสองสภาพสวยให้ท่านได้เลือกมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อไปแล้วครับ ตรวจพบว่า เป็นรถมีอุบัติเหตุ ทางเรายินดีรับคืนและมีค่าเสียเวลาให้ท่านถึง หนึ่งแสน บาทกันเลย ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวยระดับ ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายในเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับผม คันนี้เลยครับ เป็น Mitsubishi attrage นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดารถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เราขายเพียงครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ หาใช้เงินรับรถ ห้าพัน บาทครับ ผ่อนงวดเพียง ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ เก้าสิบห้า บาทนะครับ หาเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะครับ ตัวนี้มาในมาในโทนสีเทานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่น ซี ดี อ่า เป็นระบบสัมผัสนะครับ ตัวรถแน่นอนครับ ซื้อกับเรามั่นใจได้แน่นอน เรารับประกันตัวรถนะครับ ออกไปแล้วตรวจพบว่ามีอุบัติเหตุมาเรายินดีรับคืนนะครับ แถมค่าเสียเวลา หนึ่งแสน บาทนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ หาก ตำหนิตรงไหนที่ผมแจ้งนอกเหนือกว่านี้นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ไปแล้วรถไปถึงท่านแล้ว มันมีตำหนิเกินกว่ากว่าที่เราได้ตกลงกันไว้ ท่านสามารถปฏิเสธการรับรถได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นไฟธรรมดานะครับ ตัวนี้ ก็กระจังหน้าจะเป็นโคมสีดำ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะไปมีไฟตัดหมอกด้วยนะฮะ แล้วก็มีไฟเขาเรียกไฟ ไฟกลางวันนะครับ ไฟ อ่า แอล อี ดี นะครับ ก็จะเวลาสตาร์ทก็จะขึ้นติดติดปกติในตอนกลางวันนะครับ ก็ท่านใดที่มองหารถอีโคคาร์ไว้ใช้งานประหยัดน้ำมันนะครับผมเสนอคันนี้เลยต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาก็จริงครับขับง่ายครับกันสาดมีมาพร้อมเรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูภายในครับ ภายในก็จะมาในโทนสีดำนะครับ มีถุงลมนิรภัยสองลูกนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ฮะเราคัดสรรรถอย่างดีมาจำหน่ายให้คุณลูกค้าของศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ซื้อแล้วคุ้มมากครับหนึ่งครับเป็นเบาะพรมใช่ไหมครับเราก็จะมีการทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับตรงดูที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม control นะครับแล้วก็คันนี้ใช้งานมาเพียงครับ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรับประกันไมล์เดิมแท้นะครับให้ดูสภาพครับ ใหม่มากครับใหม่มากจริงๆครับ แล้วก็สภาพพวกนี้ก็สังเกต ประเมินได้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขารักษาดีมากนะครับ อ่าเป็นจอทัชสกรีนนะครับ มีทั้งหมดห้า speed นะฮะด้านหน้านะครับ โดยรวมของคอนโซลพวงมาลัยนี่ไม่ลอกไม่ขาดนะครับสวยมากครับตรงนี้บอกเลย นะฮะอ่ะ ผมพาดูโดยรอบครับ อ่ะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับตัวนี้ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะฮะ อ่ามีระบบกันสไลด์ครับแล้วก็พับหูตั้งกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ภาพเดิมๆเลยนะฮะ ก่อนออกนะครับเราก็จะมีการปรับแต่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างต้องใช้งานได้ครับบอกอย่างนี้เลยว่าทุกอย่างต้องใช้งานได้นะครับ สวยมาก ท่านใดที่มองหารถเก๋งราคาถูกผ่อนงวดสบายๆนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับ สบายมากเลยแล้วก็จะมี พนักพิงแขนตรงกลางนะครับตัวนี้ อ่าวางแก้วได้เลยนะฮะตัวนี้ นะครับภายในประมาณนี้เลยนะฮะสวยมากครับเนียนๆใหม่ๆเหมือนซื้อรถใหม่เลยฮะแต่ว่ารายราคาที่ถูกมากจริงๆนะครับ หลังคาแทบจะไม่มีรอยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องแล้วก็ ห้องเครื่องแล้วก็ไอ้ฝากระโปรงท้ายนะครับ ปึ๊บ โอเค ด้าน นี่ฮะก็จะประมาณนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ ห้องเครื่องด้านหลังก็จะมี เก็บของได้พอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็ ก่อนส่งมอบเราตรวจเช็คทุกอย่างนะครับต้องใช้งานได้ทั้งหมดนะครับอ่าป้ายทะเบียนเราโอนให้ใหม่ด้วยนะครับ ถัดมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เรานะฮะมีการรับประกันแน่นอนนะครับว่าเครื่องยนต์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่อนหมดโอนได้แน่นอนนะครับนี่ฮะใหม่กิ๊กเลยนะฮะ น็อตฝากระโปรงยังไม่เคยขยับนะครับแสดงว่าตัวนี้ยังไม่เคยทำสีฝากระโปรงมาใหม่นะครับ เนี่ยรอยมาร์ค คิว ซี ยังอยู่ครบครับแบตเตอรี่ก่อนส่งมอบเราเปลี่ยนถ่าย เราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับตัวเราจะเช็คอย่างดีเลย น้ำมันเครื่องเนี่ย เราก็จะมีการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายให้ท่านก่อนส่งมอบครับ ตัวนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เนี่ยกิ๊กๆเลยท่านใดที่มองหารถเก๋งผ่อนสบายๆนะฮะ แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้ผมแนะนำเลยไม่ควรพลาดจริงๆครับ นะใช้เงินออกรถ ห้าพัน บาทเท่านั้นครับ เราขายเพียง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับผม นะฮะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้ครับ บริการทำสัญญาให้ฟรีครับ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ออกไปแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ ผมรับประกันว่าท่านไม่ได้ซ่อมแน่นอนครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิว Mitsubishi Attrage คันนี้ครับ ใช้เงินออกรถ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เราขายเพียง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ผ่อนงวดเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศได้ครับ สามารถสอบถามผมเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า บันทึกเบอร์ผมจะเป็นไลน์ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมครับ แฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ ชมรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปนะครับ ไม่อยากพลาดรถสวยราคาถูก และรับประกันไม่มีอุบัติเหตุอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับผมใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ